สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่ง พบกับชายสยาม เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกม Atelier Iris กันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การเดินทาง เรามาดูคำศัพท์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้กันก่อนนะครับ Deer Outsider Calamity
I hope this will really help Felt.
หวังว่านี่จะช่วยเฟลได้นะ
Because with him, you can never tell with these sort of things.
เพราะถ้าเป็นเฟลเนี่ย เราไว้ใจอะไรเขาไม่ค่อยได้เลย
Who is this Felt guy?
เฟลนี่ใครอ่ะฮะ
He's her best friend.
เพื่อนสนิทที่สุดไงล่ะ
He's very dear to her heart.
<laughs> เป็นหนึ่งในดวงใจของเธอเลยแหละ
No, it's not like that.
เอ้ย ไม่ใช่งั้น ไม่ใช่งั้น ไม่ใช่ งั้น
But I worry about how he's doing sometimes.
แต่บางครั้งเราก็คิดถึงเขานะกังวลว่าเขาทำอะไรอยู่
I wish I could see him.
ก็อยากจะได้เจอเขาอีก <laughs>
Oh, what's wrong, Poe?
เป็นไรอ่ะ
There's no mistaking it.
<laughs> ไม่ผิดแน่
Those are the eyes of a girl in love.
ดวงตาของคนที่กำลังมีความรัก
<laughs>
นี่เล่นรอบที่3ที่4ก็ยังขำอ่ะ <laughs> เบลไคท์ หวังว่าเฟลจะยังอยู่ดีกินดี อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย ประตูเปิดเว้ย <laughs> อ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ คิดไปคิดมาแล้ว ทำทีเป็นว่าไม่เห็นอะไรดีกว่าฮะ หรือจะเกิดอะไรขึ้นมา เกิดความผิดพลาดในกาโด มีผู้บุกรุกจากโลกอีเดนหลงเข้ามาในโลกเบลไคท์ ฮะ คนบุกรุกเหรอ จะมีใครที่มาจากอีเดนผ่านประตูเบลไคท์เข้ามาเนี่ยนะ 400 ปีมาแล้วนะ มันไม่เคยเกิดแบบนี้นะ หวังว่าคงจะไม่เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นนะ หัวออกมา
Ow! Hey, what's a wall doing over here?
เอ้ย มันมีอะไรอยู่ตรงนี้วะ
What? Where?
อะไรวะ นี่ที่ไหนวะ
What is this?
นี่อะไรอ่ะ โพได้รับอะไรสักอย่าง
Hey, this is an alchemy recipe, and I found it!
เจอตำราเล่นแร่แปรธาตุ
Hey, who are you?
เฮ้ย ใครวะ
I am known as Flashbang Poe, the Gunmanna.
ก็แนะนำตัวไป
What?
<laughs>
Help!
ใครก็ได้ช่วยที <laughs> บทที่ 9 พันธนาการของวีรชน ไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองเลยว่าวิหารแห่งไฟตรงนั้นมันกลับฟื้นฟูกลับมาได้เป็นปกติแล้ว อย่างที่เธอพูดไม่มีผิดเลย ทุกคนกำลังตื่นตาตื่นใจมากๆเลย แล้วก็เราไปคุยกับครูซเรียบร้อยแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องอีเดน แล้วก็เรื่องเบลไคแล้วก็เรื่องอาซอสนะครับ ดาบของอาซัวอาซอสที่แท้จริงคือหน้าที่ของมันคือไว้ปกป้องอีเดนจากภัยอันตรายทั้งหลาย ก็น่าจะหมายถึงเป็นตัวหยุดยั้งการทำลายล้างของคริมสันอาซอสนะ แต่ว่ายังยืนยันอะไรมากไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้เจอแผนที่เก่าแก่ด้วยนะ มันอาจจะมีบางส่วนเกี่ยวกับอีเดนด้วย คือมันดูไม่เหมือนอีเดนเลยนะครับ มันเป็น map เบลไคมั้ง มันเป็นแผนที่ของเบลไคมั้ง แล้วก็มันโชว์ตำแหน่งของเวิร์กช็อปทั้งหลายก็อย่างที่เฟลเคยบอก ดังนั้นก็เลยเอามาด้วย แนบมาด้วย จะได้รู้ว่าเวิร์กช็อปมันน่าจะอยู่ตรงไหนบ้าง เราจะได้ไปถูกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจำไอริส เด็กน้อยคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังได้ไหมตอนเนี้ยเขามาอยู่ที่บ้านด้วยนะ แล้วก็เขาสนใจมากเลยที่ในสิ่งที่เธอทำอยู่ สักวันหนึ่งคงได้ไปปิกนิกร่วมกัน3คนเนาะ ไม่ผิดแน่นี่เป็นแผนที่ของเบลไคเป็นตำแหน่งของเวิร์กช็อปทั้งหมดแน่นอน แล้วแผนที่ที่ละเอียดแบบนี้ทำไมไปอยู่ที่อีเดน ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่ไว้เก็บความลับไว้อย่างดีนะ หมายถึงว่าแน่นอนว่าแผนที่นี้จะต้องเก็บอย่างดีเพราะว่าคงไม่มีใครอยากให้สถานที่ที่เปราะบางแบบนั้นถูกทำลายอย่างแน่นอน ก็ถูกนะ พูดก็ถูก อ่ะโอเค แล้วเวิร์กช็อปต่อไปอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ทางตะวันออกค่อนข้างไกลนิดนึง หมายถึงที่ North Grand Plain ใช่ไหม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปที่นั่น เราจะหยุดการเดินทางเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคำศัพท์ใหม่ที่เราจะได้เรียนรู้มีอะไรบ้าง
Dear dear แปลว่าที่รักนะครับ เหมือนตอนที่เราขึ้นต้นจดหมายเนาะ Dear John Dear Tim Dear ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น มันก็คือคำนี้นั่นแหละครับ dear ที่แปลว่าที่รักนะครับ ถ้าอย่างในเกมก็จะเป็นตอนที่ Iris นะครับ บอกกับโพว่า Felt เนี่ยเป็นคนที่ very dear สำหรับวีเซ่เลยนะ very แปลว่ามากๆใช่ไหม dear แปลว่าเป็นที่รักใช่ไหมแสดงว่าเป็นที่รักยิ่ง เป็นที่รักมากๆเลยสำหรับวีเซ่ก็คือเหมือนกับหนึ่งในดวงใจนั่นแหละที่ผมแปลไปนะ outsider คำนี้นะครับเกิดจากการผสมคำ2ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการสร้างคำด้วยการคำว่า out คือการเอาคำว่า out ที่แปลว่านอก กับคำว่า side ที่แปลว่าข้างหรือด้านข้างนะครับ เอามารวมกันสร้างเป็นคำหนึ่งเรียกว่า outside แปลว่าด้านนอกหรือข้างนอก ถูกไหมสำหรับการสร้างคำครั้งที่ 2 เขาเติม r ลงไปเป็น outsider outside ตอนแรกเป็นคำบอกสถานที่เฉยว่ามันอยู่ข้างนอกนะ แต่พอเติม r outsider ปุ๊บกลายเป็นคำนามที่เป็นคนแล้ว กลายแปลว่า คนนอก คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า เรื่องนี้เรื่องของคนใน คนนอกไม่เกี่ยว outsider คือคนนอกนะครับ หมายความว่าคนที่อยู่ภายนอกสังคมนั้น คนที่อยู่นอกกลุ่ม คนที่ไม่เข้าพวก หรือแม้แต่คนที่อยู่นอกเมือง คนต่างเมืองก็ได้เหมือนกัน เฮ้ย outsider มาเว้ย มีคนนอก คนที่ไม่เกี่ยวกับเราอ่ะ ใครก็ไม่รู้เข้ามา แล้วถ้าคนนอกใช้คำว่า outsider คนในใช้คำว่าอะไรเอ่ย calamity ก่อนหน้านี้เนาะ ผมจำได้ว่าเราเคยเรียนคำว่า disaster กันแล้ว disaster แปลว่าภัยพิบัติ หรือความหายนะมหันตภัยร้ายแรงนะครับ ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงกับคนส่วนมาก หรือจากพื้นที่ส่วนมาก ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแบบสุดๆไปเลย เช่นกันครับคำว่า calamity ก็เป็นคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่า disaster นะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นร้ายแรงนะครับ และจะก่อให้เกิดความเสียหายแบบรุนแรงมากๆ ก็เช่นภัยธรรมชาติก็ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ หรือว่าพลังของความชั่วร้ายเป็นต้นนะครับ เห็นไหมถ้าบางทีเราอ่านบทความแล้วเราเจอคำว่า disaster ต่อมาเราเจอคำว่า calamity รู้ได้เลยว่าสองคำนี้มีความหมายเดียวกัน โอเคไหม
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมก็เป็นประโยชน์ได้ถ้าเราเล่นเป็น แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ